สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาบ้านป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือ เจ้าของเอา บอนสีมาฝากป้าแมวขายนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวแนะนำเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ถ้าเสียงป้าแมวเบาไปหรือค่อยไปก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะท่านผู้ชม เปิดที่ชายชนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชายชนกระถางเนี่ยทีแรกเจ้าของบอกว่าไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้ายนะ ต่อมาเลยมาป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะป้ายแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาตัวที่ไม่ป้ายก่อนนะคะ เปิดตัวที่ไม่ป้ายก่อน เขาให้กระถางละ90 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ กระถางละ90 บาทนะคะ นี่นะคะ ชายชนนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ90 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะ นี่กระถางหนึ่งไม่ใช่เบบีนะโตแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะก็90 บาทนะคะท่านผู้ชม90 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะชายชนนะคะ เปิดที่ชายชนนะกระถางละ90 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อมากระถางเนี้ยเจ้าของให้อยู่ที่ เอาให้ท่านผู้ชมไปเลยกระถางนี้นะ250 บาทมีอยู่ต้นเดียว250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมเอาไปลุ้นป้ายเนี่ยเขาอาจจะป้ายนะคะ ตอนแรกเจ้าของบอกว่าต้นนี้มันไม่ป้าย ต่อมามันเลยมาป้ายนี่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาทำหักไปแล้วใบหนึ่งเจ้าของนะ ใบที่ไม่ป้ายนะ นี่มันก็ออกชมพูเรื่อยๆเนาะใบนี้เนาะ แต่ต้นอื่นๆก็สวยนะคะ เปิดที่90 บาทนะคะท่านผู้ชมขา90 บาทนะ แล้วต่อมาไซส์เนี้ยมันจะใหญ่ กว่านี้นิดนึงท่านผู้ชมดูใบนะ นี่นะคะ ไซส์นี้เขาขอที่120 บาท มีอยู่5กระถางนะคะ อยู่5กระถางนะคะ120 บาทนะท่านผู้ชมนี่นะคะ5กระถาง120 บาท ต่อมาเป็น ลูกไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ท่านผู้ชมถามป้าแมวนะเหลือแค่ไหนนี่นะคะท่านผู้ชมลูกไม้เหลือแบบนี้นะ แต่สวยนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้สวยๆนะ นี่กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทนะคะ นี่นะคะ50 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะ แล้วมาส่วนด้านนี้70 บาท เขาเหมือนแสงพระธาตุนะคะนี่ป้าแมวบอกเหมือนนะคะ เหมือนหรือคล้ายนะ คล้ายแสงพระธาตุนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มีไม่กี่กระถางนะคะ นี่เป็นบอนลูกไม้นะคะ เพราะป้าแมวเคยไปไลฟ์บ้านอาจารย์ปิ่นที่เขามีแสงพระธาตุ ก็คล้ายๆกันแบบนี้นะนี่บอกคล้ายนะ อันนี้70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาท ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า70 บาทนะคะ นี่นะ แล้วด้านนี้ก็70 บาท อันนี้ก็คล้ายเจ้าปอแก้วว่าแมวเคยขายไปครั้งหนึ่งนะ อันนี้มันคล้ายนะคะ คล้ายเฉยๆนะ เป็นไม้เมล็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้ยิ่งสวยค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมคะ เหมือนเจ้าปรมัตแต่เขายังไม่ป้ายนะ อันนี้ นี่ท่านผู้ชมดูใบเขาสิ เหมือนเงินเลยอะนะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม สวยๆนะคะเป็นบอนใบกลมนะนี่70 บาทนะคะด้านนี้นะ50 บาทอยู่ด้านนู้นนะคะป้าแมวแยกให้ดูนะ ต่อมานะคะนี่นะคะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมขา70 บาทนะ อันนี้ก็สวยเห็นไหมคะดูลายกระดูกเขาสิสวยมากนี่ท่านผู้ชมอันนี้กระดูกเป็นแบบนี้แล้วก็ต้นหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมีสองสีเห็นไหม นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมด้านนี้นะ70 บาทนะ ต่อมาเป็นบอนของป้าแมวมั่งแล้วตอนนั้นคือเป็นของฝากนะเดี๋ยวป้าแมวพาดูเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้เป็น พระรามนะคะท่านผู้ชมพระรามนะ พระรามนะคะท่านผู้ชม นี่ก็ต้นตั้งแม่แล้วเนาะ ต้นตั้งแม่แล้วนี่ใต้ใบเขาก็เกิดหูแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นลูกก็เริ่ม จะแก่ตัวลงแล้วนะคะสีสันเริ่มขึ้นแล้วนะ ทรงพุ่มสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะทรงพุ่มสวยนะพระรามอยู่ที่150 บาทนะคะท่านผู้ชม150 บาทนะวันนี้ราคาป้าแมวแบ่งปันให้นะคะ นี่นะคะพระรามนะพระรามป้าแมวเคยขายไปที่400 บาทนะ พระรามพระลักษณ์นะคะ วันนี้150 บาทรีบมานะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนค่ะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ป้าแมวขาดไม่ได้เลยคือไก่ราชาวดีนี่ สวยๆแบบนี้เลยไก่ราชาวดีของป้าแมวต้นสวยๆทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะ เอาไป70 บาทนะคะท่านผู้ชม70 บาทนะ นางไหมเขียวนี่นะคะผ่าแล้วไม่แดงแผงออกมาเป็นเขียวอยู่ที่50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ50 บาทนะคะนางไหมเขียวนะ50 บาท ต้นนี้เป็นม้ากันทกะท่านผู้ชมค่ะ ม้ากันทกะนะคะเขาผ่าออกมาแผงนะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นแม่ม้ากันทกะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่คือม้ากันทกะนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นม้ากันทกะนะคะของแท้นะอันนี้เป็นม้าโบราณเรานะคะเป็นบอนโบราณที่สวยนะคะท่านผู้ชมเขาผ่าหัวออกมาแล้วเขาแผงเป็นแบบนี้นะคะนี่ผ่าหัวออกมาแล้วแผงแบบนี้นะ นี่ท่านผู้ชมดูทรงพุ่มนะคะ นี่ทรงพุ่มเขาได้เลยนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้ป้าแมวขออยู่ที่300 บาทนะทรงพุ่มแบบนี้นะเป็นม้ากันทกะแผงนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะม้ากันทกะแผงนะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะ ลายกระดูกนะคะแต่ตรงนี้เขามีจุดแดงผ่าออกมาแล้วมันแผงขอ300 บาทนะคะทรงพุ่มนะคะ ต่อมาเป็นม้าสีหมอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นม้ากันทกะนะคะม้ากันทกะนะ นี่นะคะท่านผู้ชมม้ากันทกะนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวดูนะ
มากันแล้วสอง เป็นไงอ่ะ ที่ว่าเงียบสักครู่กันนะ
ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นม้ากันทกะเป็นไม้โบราณเรานะคะนี่นะคะความสูงเขานะป้าแมวมีต้นลูกแบ่งปันนะคะนี่นะคะคือต้นลูกนะคะท่านผู้ชมม้ากันทกะนะคะ อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะม้ากันทกะนะคะ250 บาทนะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวให้ดูนะ ม้ากันทกะนะคะท่านผู้ชม
โอ้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ต่อมาด้านนี้เป็นดาวเพียงดินนี่ดาวเพียงดิน ดาวเพียงดินนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมดูนะ ป้าแมวไม่แบ่งออกนะคะ ไปแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมขาแบบนี้นะ เดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9หรือ10ต้นนะคะท่านผู้ชมขา9หรือ10ต้นนะ9หรือ10ต้นนะคะท่านผู้ชม นี่นะ ฟอร์มกอนี้ป้าแมวขอ600 บาทนะท่านผู้ชม ดาวเพียงดินนะคะ ฟอร์มนี้ขอ600 บาทนะคะท่านผู้ชมขา600 บาทนะ ค่ะดาวเพียงดินนะคะท่านผู้ชมป้าแมวขออยู่ที่600 บาท600 บาทนะคะท่านผู้ชมขา600 บาทนะ นี่นะคะท่านผู้ชม ดูฟอร์มกอบึกๆแบบนี้นะ ประมาณ10ต้นได้นะอันนี้นะคะท่านผู้ชมขา600 บาทนะ ต่อมาเป็นเพชรพันล้านแบบนี้เลยท่านผู้ชมขานี่ไซส์กัดสีแบบนี้นะคะ ใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลย นี่นะคะท่านผู้ชมขานี่ ไซส์ตั้งแม่แล้วนะ ไซส์ตั้งแม่แล้วป้าแมวขอ200 บาทนะคะ ต้นนี้นะนี่ท่านผู้ชมดูนะคะ200 บาทนะต้นนี้นะ200 บาทค่ะท่านผู้ชมขา ต่อมาเป็นขุนศรีโคจคงนะคะ นี่ต้นแม่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ขุนศรีโคจคงนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ เป็นแบบนี้นะขุนศรีโคจคงนะคะ ต้นนี้เริ่มออกแล้วนะคะ ออกแล้วนี่คือนี่ก็ เริ่มเป็นพ่อได้แล้วต้นเนี้ยนะ เอาต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่150นะคะท่านผู้ชม150นะ150 บาท อันไหนที่มันกัดสีนี่นะคะท่านผู้ชมแบบนี้150 บาทนะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ100 บาทมีนะเดี๋ยวป้าแมวพาดู100 บาทนะคะท่านผู้ชม100 บาทจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ100แบบนี้นะยังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมค่ะยังไม่กัดสีนะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ง้าวกวนอูง้าวกวนอูนี่นะคะ เป็นง้าวกวนอูนะ กระถางละ70 บาทท่านผู้ชมค่ะง้าวกวนอู70 บาทนะ ง้าวกวนอูนะคะ อยู่ตรงนี้นะ70 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นสหเดชะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสหเดชะแบบนี้นะไซส์ใหญ่ๆใบแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยกระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชม80 บาทนะกระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมขาเหลือ อยู่แค่4กระถางนะคะท่านผู้ชมขา4กระถางนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมขาหมดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนป้าแมวก็ค่อย ของป้าแมวมันวันนี้รู้สึกจะเยอะ อ้าว มาเป็นม่วงมงคลแบบนี้ม่วงมงคลแบบนี้100 บาทค่ะท่านผู้ชมกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า100 บาทนะคะอันนี้เป็น ลูกไก่แก้วตาเสือนะคะเป็นลูกไม้นะคะนี่เริ่มออกด่างก็มี70 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะ ต่อมาเป็นนางไหมแบบนี้เลยไปป้ายแบบนี้เลยนี่ท่านผู้ชมค่ะ แบบนี้นะคะกระถางละ100 บาทนะท่านผู้ชมนี่นะคะดูนะ100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ100 บาทนะท่านผู้ชม มาด้านนี้เป็น พระ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวป้าแมวดูก่อน อันนี้เป็นกุมภกันนะคะท่านผู้ชมค่ะกุมภกันไซส์นี้อยู่ที่100 บาทนะคะกุมภกันนะคะท่านผู้ชมค่ะกุมภกัน100 บาทนะ นี่นางไหมต้นนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้เลย100 บาทเหมือนกันนะคะ100 บาทนะ ท่านผู้ชมค่ะต้นนี้เป็นต้นไม้แปลกนะคะต้นไม้แปลกแปลกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขาชื่อองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะท่านผู้ชมองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะเป็นไม้แปลกแล้วก็ด่างแปลกๆนะคะ ต้นนี้ ป้าแมวให้ไปที่กระถางละ400 บาทนะคะมีกระถางเดียวนะสีแบบนี้ท่านผู้ชม400 บาทนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม400 บาทนะ แล้วมาต้นนี้ เดี๋ยวป้าแมวดูชื่อก่อนชอบลืมชื่อเรื่อยเลย จังหวัดนราธิวาสนะคะท่านผู้ชมเป็นต้นแม่นะคะต้นลูกอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมต้นลูกอยู่นี่นะคะอยู่ที่300 บาทนะต้นลูกนะ300 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะต้นลูกนะคะ300 บาทอ่ะถามป้าแมวว่าป้าแมวอันนี้ลายๆคืออะไรแบบนี้คือไก่สุพรรณนะคะท่านผู้ชมไก่สุพรรณนะคะไก่สุพรรณใบใหญ่ๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะใหญ่ จะกว่ามือป้าแมวแล้วกระถางละ100 บาทนะคะไก่สุพรรณนะคะท่านผู้ชมค่ะไก่สุพรรณนะคะกัดสีแบบนี้เต็มๆเลย100 บาทนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎที่ด่างแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมอันนี้ลุ้นด่างนะกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ100 บาทนะคะยอดมงกุฎลุ้นด่างนะ นี่อันนี้ต่อมาเป็นยอดมงกุฎนี่ก็ด่างนะคะด่างออกเหลืองแล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะด่างแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มมาด่างแล้วท่านผู้ชมค่ะอันนี้อยู่ที่800 บาทนะ ท่านผู้ชมค่ะนี่800 บาทนะคะ800 บาทนะ กระถางนี้ด่างมาแล้วนะคะอันนี้อยู่ที่ เอาไป900 บาทนะคะท่านผู้ชมอันนี้900 บาทนะ อันนี้800 บาทนะคะนี่ความด่างเขานะคะ นี่กระด่างมาแล้วท่านผู้ชมค่ะนี่800 บาทอันนี้100 บาทนะ อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะมนต์สวรรค์อยู่ที่350 บาทนะคะท่านผู้ชม พริกกับเกลือพริกกับเกลืออยู่ที่300 บาทนะ ไซส์ใหญ่ๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่กระทะนะคะพริกกับเกลือ300 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่นี่นะคะ กระถาง6 นิ้วนะท่านผู้ชมกระถาง6 นิ้วนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 1,200 บาทนะคะศิลาหุ้มทองนะท่านผู้ชมนี่หน้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ 1,200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ 1,200 บาทนะ ต่อมาเป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นนะคะ กัดสีแล้วนี่นะคะต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะต้นนี้ต้นใหญ่แล้วเอาไป800 บาทนะคะท่านผู้ชม500 บาทยังอยู่นี่นะคะ500 บาทยังไม่กัดสีนะคะยักษ์ปักหลั่นนะคะต้นใหญ่กัดสีแบบนี้เลย800 บาทนะ ต้นนี้500 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นนายทองแสงใหญ่นะคะท่านผู้ชมนายทองแสงใหญ่นะคะ นี่นะคะกระถางละ250 บาทนะคะกระถางละ250 บาทท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นบอนของป้าแมวนะ นี่ธาตุบางแก้วสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ สวยไหมคะท่านผู้ชมนี่นะคะธาตุบางแก้ว สวยๆไซส์แบบนี้เลยป้าแมวขายให้ ไปที่ 3,500 บาทนะคะท่านผู้ชม มีกระถางเดียวนะคะของป้าแมวถ้าย้ายใส่กระถางใหญ่แล้วจะสวยนะคะธาตุบางแก้วนะ 3,500 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ 3,500 บาทนะ พญามนต้นนี้เอาไปอยู่ที่250 บาทนะคะ พญามนนะคะ250 บาท อันนี้พัทยาค่ะท่านผู้ชมค่ะพัทยานะคะ พัทยาป้าแมวขายให้อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะพัทยานะคะใบกลมๆสวยๆบอนไว้ป้ายๆแบบนี้นะ 1,000 บาทค่ะท่านผู้ชม แล้วต่อมาต้นนี้อะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน ลืมชื่อ สีกาญจนาเป็นบอนที่ป้ายแล้วนะคะสีกาญจนาเป็นบอนที่ป้ายแล้วเนาะ ต้นนี้เดี๋ยวเอาไว้สักต้นก่อนดีกว่ามั้งสีกาญจนา สีกาญจนาต้นนี้ป้าแมวปล่อยให้ที่ 1,200 บาทนะ 1,200 บาทกันแล้วกัน 1,200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมา10 หมื่นต้นนี้นะคะ10 หมื่นสวยๆแบบนี้นะ10 หมื่น 10 หมื่นกระดูกสวยๆลายสวยๆแบบนี้เลย ขออยู่ที่600 บาทค่ะท่านผู้ชม600 บาทนะคะ10 หมื่นนะ600 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ600 บาท มาต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นเงินแสนบอนป้ายๆสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมติดป้ายแล้วนะคะบอนสีสวยๆแบบนี้นะคะเงินแสนนะคะท่านผู้ชมค่ะเงินแสนนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะเงินแสนแบบนี้ ป้าแมวขอกระถางละ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมดูใบนะ กระถางละ 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอจบไลฟ์ไปกับ บอนเงินแสนสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เบอร์ป้าแมว 0932 286 1189 นะคะท่านผู้ชมค่ะยามเย็นๆนะคะ ก็ยังมีบอน เจ้าชายเกาะแก้วพิสดารก็ราคาเดิมนะคะ300 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีไปกับบอนสวยๆนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ